โอเคครับผมก็กล่าวสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านครับผมอยู่กับเกม Gungrave เช่นเคยนะผมมาก็ขอโทษทีนะครับผมที่ช่วงนี้ไม่ได้เอาคลิปลงนะเพราะว่างานเยอะนะครับผม โอเคเพื่อไม่ให้เป็นการคิดถึงกันก็เดี๋ยวไปลุยกันในเกมเลยจัดไป อ๋ออย่าบอกนะได้เล่นคนเนี้ย แหมเขี่ยบุหรี่ทิ้งเลยเว้ย อ๋อแล้ววิ่งมาแล้วครับผมเฮ้ยปึ๊บ แน่ หลังจากที่ Gungrave ไปจัดการไอ้นินจาได้ไปแล้วนะครับผม เฮ้ยในเล่นไอ้นี่จริงว่ะเฮ้ย โอ้ยปืนคู่เหมือนพระเอกเลยแต่ไม่แบกอะไรนะผมไอ้นี่ไงฮะที่เล็ง sniper เดี๋ยวเล่นในตัวนี้ว่ะ เอาว่ะท่านผู้ชมไปครับผม งั้น ไม่ต้องรออะไรมาก เดี๋ยว อ๋อคลิกได้ ลองดูดิมันมีอะไรบ้าง ก็มี combo เหมือนกันนะผมตัวนี้ คลิกขวาคือปัดได้อ๋อจะใช้เป็นลูกเตะนะผม ก็คล้ายๆกันนะแต่ว่า skill ตัวเนี้ยเขาจะไม่ค่อยอลังการเหมือนตัวพระเอกที่เราเล่นนะฮะ อ๋อเฮ้ย โหพอกด S ปุ๊บมีการแบบเตะขึ้นข้างบนด้วยเออว่ะอันนี้เจ๋งว่ะ อันนี้คือเป็น skill นะผม เฮ้ย ไอตัวนี้เหมือนจะมีพลังเป็นหมาป่าว่ะท่านผู้ชม <laughs> อ๋อโอ้เป็นหมาป่าหรือเปล่าผมไม่แน่ใจหมาป่าหรือเสือวะ ไม่รู้เหมือนกันนะอ่ะโอเคไป มาครับ มา จะฮู้ยิงยิง ไปครับ มาเฮ้ยเฮ้ยยิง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  มา มา เดี๋ยวนะปึ๊บปึ๊บปึ๊บอ๋อนี่ไงท่านี้เดี๋ยวขอลองท่าหน่อยได้ไหม ปึ๊บ โอ้โห กระเด็นเลย ของพระเอกจะเป็นจรวดแต่ของไอ้นี่เหมือนจะเป็นเหมือนจะเป็นหมาป่านะ skill เหมือนจะเป็นหมาป่านะครับเฮ้ย เดี๋ยว เดี๋ยวเอาเฮ้ย ไอ้เชี่ย นี่ฮะกระเด็นไปต่ำเรียบร้อย ไปครับ อ๋อ มายิงยิงยิง อะไรอะไรอะไร fuck off fuck off มาครับผมนี่ฮะผู้ใส่แว่นดำแล้วก็ปืนคู่ครับผมมือปืนแว่นดำ <laughs> เฮ้ยโอ้โหอยู่เรียงงี้เอาหมาป่าไปกินครับผมผมขอตั้งชื่อว่า Wolf Attack นะ มาครับไป มา เฮ้ยรู้สึกเหมือนติดพิษว่ะท่านผู้ชม ไปไงต่อไปทางนี้เหรอ ก็ต้องไปทางนี้แหละ อะไรอะไรเฮ้ยเดี๋ยวขอท่าสองหน่อยได้ไหม ปึ๊บท่าสองทำอะไรอ๋อ ชีตอุ้ยแต่ท่าเขาคือ ท่าตัวนี้เขาเหมือนแบบว่าเขาจะ ใช้ช้านิดนึงนะท่านผู้ชมอ่ะไปไปไป ไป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  โอ้เดี๋ยว ทำไมมัน แตกดิโหกระจก นึกว่ากระจกจะไม่แตกอ้าวมาเด้มา combo ไปเลย combo ไปเลยมาเด้มาเด้มาเด้ ล่วงเข้ามาล่วงเข้ามาล่วงเข้ามา มึงล่วงเข้ามา ไหนกันเนี่ย โอ้ยโอ้ย เอ้ย โดดตกโอ้โหแม่งมีเดี๋ยว จุดไฟแช็กสูบบุหรี่ แล้วก็เพิ่มพลังกายโอ้ ผมใช้ท่าอันนี้ว่าเป็น smoke attack แล้วกัน ท่าห้าเป็น smoke attack นะครับผมเหมือน fire gun ของพระเอกเราเลยนะฮะ ว่า นี่จะมีเอฟเฟกต์แต่เอฟเฟกต์เขาจะไม่ค่อยเท่เหมือนพระเอกนะอ๋อนี่ฮะก็คือถ้าพลังหมดก็คือจะแบบว่า จะเอาบุหรี่คีบแต่ผมชอบท่าแม่งท่าจุดบุหรี่มากเลยมันเท่ มาเห็นไหมยิงทีเกาะแตกเลยไหมท่านผู้ชม อะไรอะไรอะไร อะไรมาผมว่าไอ้ตัวเนี้ยมันจะต้องเกี่ยวอะไรกันในเรื่องกับพระเอกแน่นะฮะเพราะเราได้เล่นมันนะแต่ว่ามันเล็งปืนใส่พระเอกเราต้องรอดูไปนะผมว่าในเรื่องนี้มันจะเป็นยังไง โอเค เดี๋ยวโอ้โหกระโดด เดี๋ยวขอใช้นี่แล้วกัน เฮ้ยปึ๊บนี่ไงโอ้โห อันนี้ผมขอใช้แค่ท่าอันนี้ว่า Wolf Swing แล้วกัน มี Wolf Attack Wolf Swing แล้วก็ smoke smoke gun <laughs> เย่ไป มายิงให้หมดมาเฮ้ยเดี๋ยวขอ smoke gun ก่อน คือถ้าเขาจะลีลากว่าพระเอกหน่อยนะผมพระเอกก็คือเบ่งไฟปุ๊บแล้วก็แบบมีเอฟเฟกต์เลยนะอันนี้คือแบบว่าจะลีลาตอนจุดบุหรี่นะ บุหรี่ไม่ดีต่อร่างกายแต่ถ้าสูบมันไปเราก็หายเครียดไม่ใช่ครับผม ไม่สนับสนุนให้สูบบุหรี่นะครับ <laughs> โอเคแหมยืนอย่างเท่เลยเป็นไงล่ะ นั่นแน่หล่อเกิน ไปฮะ เรากูขึ้นไหนต้องขึ้นข้างบนแล้วท่านผู้ชม มายิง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 เฮ้ยเดี๋ยวจุดก่อน จุดก่อนโอเคจุดก่อนมาคือท่าลีลามากเหลือเกินจริงท่าเนี้ยจริงๆแต่คือแบบว่าเขาจะยิง เขาจะยิงแบบโล่แตกเลยนะท่านผู้ชม มา เข้า cutscene อยู่ดีก็เข้า cutscene ซะงั้น อ๋อมาเฝ้ารอเฮ้ยมันขนอันนี้ไปแล้ว ก็คือมันจะมีอยู่ 5-6 ตัวมั้งที่เป็นเสนาธิการของยาเสพติดนะผมซึ่งคือผมก็ไม่แน่ใจแต่คือพระเอกอะจัดการไอ้ตัวนินจาไปละไอ้ตัวเสื้อเขียวไปละตัวหนึ่งนะผมนี่ได้เอสอ่ะโอเคไปลุยกันต่อเลยครับผม
工場以外のエリアは
นี่ครับมาแล้วฮะ
全部黒く塗られてるな。ただの何もない空間かもしれんし。
ตอนนี้เราต้องมาปฏิบัติการตรงนี้ก่อน
でなければ何か他に。
ภาพสวยจัดอะท่านผู้ชม
もっと興味深い空間かもしれんな。
เฮ้ยอะไรข้างหลัง
グレイブ、そのエリアへの道を調べてくれ。
<laughs> เกฟ หวังว่านายคงจะต้องไป
何らかのつながりがあるかもしれん。
ค้นหาแร่แล้วล่ะ
この様子なら
จะให้มันลงตรงนี้แหละ
多分バレずに工場の目の前に着陸できそう。
<laughs> นี่ไงน้องเนี่ย ที่สู้กับไอ้จุดบุหรี่เมื่อกี้นะ
これはイエンセンの飛行船だからね。
อ๋อมันจะเป็นฐานทัพที่อีกที่หนึ่งนะฮะ มาแล้ว นี่หายดีแล้วผมพระเอกเรา ไง นี่ครับผม โอเค <laughs> เล่น skin เดิมจะจบในเรื่องแล้วเนี่ยเดี๋ยวเปลี่ยน skin นะครับผม อะไร มายิงซะ ยิง เกกระโดดไป ยิงยิงยิงเดี๋ยวขอไปเยอะกัน มาไปเยอะกันเนี่ยผมว่ายังไงพระเอกก็เท่กว่านะผม <laughs> เอาละชิบหายแล้วงานเข้าแล้ว อ๋อมึงยืนรอตีนหรือไงเนี่ย โอ้นี่เรามาที่ไหนนะครับแอฟริกา ไม่ใช่แอฟริกายิงระเบิด
気をつけて、6時方向。
โอเคเข้าใจแล้วจะต้องไปทำลายฐานที่มั่นมันนะครับผมโอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ยมีการปาระเบิดด้วยเหรอเฮ้ยมีวูล์ฟเวอรีนด้วยนะผู้ชม <laughs> ได้ combo ไอเชี่ยนี่ มา มาแปลงร่างกูอะ
グレイブ、
มา
水回りに気をつけて。
เฮ้ยมีปิงน้ำอีกแก้วโอ้ มายิงยิงยิงโอ้ยิงยิงเผากระท่อมหมดครับผมตอนนี้ มา โอ้ยวูล์ฟเวอรีนมันเรียกว่าวูล์ฟเวอรีนแล้วกันแม่งหายตัวได้ด้วยนะผม โอเคเราจะเข้าสู่โหมดเล่นลำบากขึ้นหน่อยนะครับผมมาฮะมาครับผมมาครับมายิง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 จ้ายิงยิงยิงโอ้ เล่นโหมดยากสุดมันเป็นอย่างนี้นี่เอง มา มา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  มามา มาตายไหมไม่รู้อะ fire กันรัวๆก่อนแล้วตอนนี้มาครับ มาครับมามาครับมาจัดไป มา มาครับมามามา หมดยังมึงยังจะยิงกูอีกเหรอ หมดแล้วนะ เดี๋ยวไปทางไหนวะท่านผู้ชมไปทางนี้ fire กัน เนี่ยคือเขาเป่งแค่แป๊บเดียวนะพระเอกอะแต่คือไอ้นั่นแม่งลีลาจุดบุหรี่ คือต้องสูบบุหรี่นะผมถึงจะเก่งโอ้ มึงโดดมากันขโยงเลยเลย โอ้ยโอ้ยมึงเจอ hammer กันทุบ ทุบไป มาให้หมด มึงจะกระโดดข่วนกูทำไมเนี่ยมีทั้งคนมีทั้งสัตว์ประหลาดเลยชิบหอกเอ้ย มาครับ มาดิมาซี่ มาซี่ หมดยัง หมดยังยังไม่หมดใช่ไหมโอ้ย นี่ไม่ได้ combo คอมจอยเลยนะผู้ชม โอเคไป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 วิ่ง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  อันอะไรอะไรยิงยิง ชักดิ้นชักงอไป เป่าโป้ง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  โอเค มามา เฮ้ย เดี๋ยวกระโดดก่อนมึง มาโชว์นี่ฮะ ไม่รู้จำท่าไม่ได้แล้ว <laughs> เรียกอะไรบ้างก็ไม่รู้นะ ถ้าใครนึกออกก็ช่วยบอกผมด้วย ว่าผมไม่ได้เล่นนานไม่ใช่เล่นนานห่างหายไปนาน อะไรอะไร มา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 เฮ้ย ยิงกูอีกยิงกูอีก โอ้ยระเบิด
体力をセーブして。
เก็บระวังระเบิดรู้แล้วโอ้ยระเบิด มาดิระเบิดอะไรก็ช่างอะไม่เคยจะกลัว มาดิ โอ้ระเบิดระเบิดทำให้เรากระเด็นไม่รู้อะผมเดินแม่งเอ้ยมายิงให้หมดระเบิดก็เข้ามามึงเข้ามานี่มาแม่ถ้าเราใส่ fire gun ปุ๊บคือระเบิดมันจะอ๋อเรายิงได้เรายิงได้นะผู้ชมเรายิงได้ มากูขอ combo ก่อนแล้วกันตอนนี้มาดิ มาดิ มา มา หมดแล้วใช่ไหมหมดแล้ว fire gun หัว อ๋อเรายิงระเบิดตรงคือเรายิงกลับระเบิดได้นะผม ยิงได้จริงๆด้วยโอเคนี่ไง มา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  มา มามายิงยิงให้หมด ยิงให้หมดยิงให้หมด ยิงยิงยิงให้หมด แล้วก็ต้องไปทางนู้น มา ไอ้พวกเวนเฮ้ยว้าวมาเฮ้ย โอ้พวกแมงอยู่ไกลไม่มีประชิดเลยโอ้โห มึงเดินลงมากันอย่างนี้เลยเหรอ มาสิมาสิ มาสิมาสิ มาสิมาสิเวนพวกนี้นี่มาสิมาไหลลงเว้ย มาไปเยอะกันโอ้ เดี๋ยวขอสวิงกันก่อน บางทีจำท่าได้จำท่าไม่ได้ขอโทษด้วยนะครับ <laughs> ท่ามันเยอะนะเกมเนี้ยมา หมดแล้วนะ หมดแล้วท่านผู้ชม อ๋อตอนนั้นเป็นน้ำตก
グレイブ、気をつけて。
เกมใกล้ถึงจุดหมายแล้วเร็วรู้แล้วมึงมาช่วยกูยิงไหมเนี่ย บ่นอยู่ได้ มาครับผมแล้วเดินมาแบบ ไลท์ เดินมาแบบชิวๆคราวนี้ต้องไปไหนโอ้ เฮ้ยผมว่าไม่ต้องไปที่นั่นแน่เลยเว้ย <laughs> ไปครับ มา
グレイブ、落ちちゃダメ。
โอ้โหไอ้เคียมึงขว้างระเบิดกันมางี้กูก็เดินยิงแบบเท่ๆเลย
気をつけてグレイブ、屋根の上よ。
ดูแล้วมากันให้หมด มาดิ มาแล้วปืนกูแรงนะกูบอกก่อนอัพมาแล้วกูอัพมาแล้วไปครับ มายิงยิงบุกยิงเผากระท่อมหมดอะ
グレイブ、ロケットに気をつけて。
เอ้ย โอ้ย โอ้ยอ๋อ เรียบร้อยกระเด็นไป แม่งมีป้อมปืนมึงยิงมายิงมามึงยิงมา มึงยิงมาไปเยอะกันจัดไปปุ๊บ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  โอเค โอเคเอ้ย เอ้ยเอา กระเด็นกระเด็นกระเด็น มาดิมาดิมาดิ มาดิ เฮ้ยเดี๋ยวต้องลงไปใช่ไหมเนี่ย <laughs> มา ไปเยอะกันรอโอ้ย ยิงอากาศ มันยังมีป้อมปืนนะแกอะมึงยิงไม่ได้ป้อมปืนนะมึงยิงไม่ได้ โอ้โหเฮียแม่งอยู่ข้างบน แม่งมีกันข้างบนลงข้างล่างเออมึงลงมากูจะกระทืบมึงเอง เอาละผมเราต้องขึ้นไปทางนี้ อะไรอะไรเอ้ย เอ้ยเออเออเออเฮียเอ้ยเฮ้ยเอาเอ้ยเออเอ้ยเดี๋ยว เออกูยิงเดี๋ยวเออ มาเออกระเด็นไปมึงเน่าซะ มาเราต้องขึ้นไปอย่างนี้ครับมา เหมือนเราต้องวิ่งไปวิ่งกลับตัว <laughs> เฮ้ยแตงโมโอ้โหแตงโมแตกไปแล้ว <laughs> มาครับผมมา ไป ไงต่อมาทางนี้ต่อเฮ้ย เชียร์ระเบิดระเบิด ผมว่าต้องไปทางเนี้ยเพราะว่าพวกมันมากัน อ้าว PHK เดี๋ยว ยิงมาเออระเบิดซะ เฮ้ยเดี๋ยว เฮ้ยเดี๋ยว ต่ำเรียบร้อยรู้เรื่อง ไปอย่างนี้ครับเข้ามาเดี๋ยวตู้คอนเทนเนอร์ ยิงยิง
グレイブ、敵がどんどん攻め込んできてるよ。
เออดูแล้วสั่งจังวะ เดี๋ยวโอ้อยู่กันเยอะเกินจริง ขอ นี่ครับเฮ้ยเปลี่ยนชื่อใหม่ได้ไหมตั้งท่าใหม่ไหมแดนกันนี่หว่า เท่สุดๆปึ๊บปึ๊บปึ๊บมา โอเคเข้า cutscene ครับท่านผู้ชม มันจะต้องมีอะไรแน่ๆอ๋อเข้าไปในฐาน ก็เข้าไปเด้เดินไปอย่างเท่ๆเลย เหมือนมาถึงที่มั่นหมายแล้วนะครับ เป็นที่ไหนเนี่ยโอ้โหแม่งมาตั้งรกรากในภูเขาว่ะ มา โอเคเราก็ได้เปลี่ยน skin แล้วนะครับผมเป็นไงดูเท่กว่าเดิมดูเรียบเนียนนะครับผมเพิ่งเจอใช้ skin คาวบอยนานไป <laughs> นะครับผมมา fire gun หน่อย นี่ครับจะเป็นประกายไฟสีออร่าจัดจ้านเลยเป็นไงล่ะ มาแล้วกูต้องไปทางไหนก่อน กูต้องไปคือกูต้องไปทางไหนเนี่ย ยิงไม่รู้ยิงแม่งไปก่อนอ่ะอ๋อมาทางนี้นะผู้ชมโอเค มา ยิงหมด ยิงหมดเผากระท่อมหมดเฮ้ย คอมโบคอมจ้อยไป มา โอเคเห็นจุดหมายตรงนั้นแล้วไปครับ
グレイブ、気をつけて、上よ。
เจ็บโอ้ยไปเยอะกันล้อ มา โป่งโป่งโป่งมากันให้หมดมึงจะขว้างระเบิดเลยมาเนี่ยฮะคนเดียวบุกฐานทัพครับท่านผู้ชมแน่นอนว่าโหดเลยคนธรรมดาทำไม่ได้เพราะเขาไม่ใช่คนธรรมดา <laughs> แล้วกูไปกูต้องไป ทางไหนแล้วเนี่ย ยิงผมว่าแม่งต้องไปทางนี้เอาไม่ได้อีก มามึงโอ้ยังไม่หมดอีกเหรอ ให้กูมาทางนี้แล้วกูต้องไปทางไหนแล้วเนี่ย เอาแล้ว งานเข้าแล้วที่งานตันดิ เดี๋ยวโดดก่อน เพิ่ม โดดก่อน ไปไงวะ มึงยังจะเหลืออีกเหรอ ฮะ มึงขว้างไว้นี่มึงลงมาดิมึงอะ
グレイブ、あそこに出口があるよ。
ไม่รู้มันให้ไปทางไหนเรา จะไปตัดสรู้ไหมเนี่ย เดี๋ยวผมวิ่งมาตรงนี้เลยว่ะ มาไม่รู้อะกระโดดข้ามมาแล้วกูอะ <laughs> โอ้ย มาดิมาดิมาดิมามาดิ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  หมดยังหมดแล้วครับ อ๋อคือเราต้องวิ่งเข้ามาในนี้จริงๆแล้ว ประตูมันเปิดหาขวกมึง <laughs> ไปครับเฮ้ยระเบิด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 ให้หมดนะมึง ไปไปไป frame rate ตกเล็กน้อย เฮ้ยมึงจะขว้างมากันทำไมเนี่ยฮะ ขว้างมาแล้วกูเป็นไรไหมเนี่ย ต้องลงครับต้องลงนะ <laughs> เฮ้ยเดี๋ยวไปเยอะกันหน่อย ตรงนี้ระเบิดเยอะท่านผู้ชมตรงนี้ระเบิดเยอะ มา ไม่รู้ว่ากูเสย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  ยิงยิงยิงโอเคเปิดแล้วไป ยิง อ้าวไอ้เหี้ยอันนี้ยิงไม่ได้เอายิงได้วะ เฮ้ยมา มามามากูกระโดดยิงได้นะมึงกูกระโดดยิงได้นะมึง เอา
グレイブ、
กระโดด
ドアの方へ。
ที่โดนระเบิด เจฟ โกโนเวรู้แล้ว ยิงยิงวิ่งหาจุกตูดเลยนะมึงไปเจอกันครับมา มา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 ยิงยิงดิยิงครับจัดไปจัดไปยาวๆดิจัดไปจัดไปยาวๆดิ
グレイブ、あそこに出口があるよ。
โอเค โอเคขึ้นครับ ไปเยอะกันหมดพอดีเลยดังแป้วเลยเมื่อกี้ มา โอ้ไฟเยอร์กันใกล้ๆพวกนี้ตายห่าหมดเลย ยิงครับยิงยิงครับยิงยิง ยิง ยิงให้หมดยิงให้หมด มา
グレイブ、ロケットに気をつけて。
มา มามาเอามึงมา มามา มา มา เฮ้ยเดี๋ยว เฮ้ย กระเด็นต่อไปมามา มึงเอานี่ไปจรวดคิก ล่วงหมด แต่ผมว่า Wolf Attack ของไอตัวสูบบุหรี่อะว่าแม่งเท่กว่าว่ะ ไม่รู้นะแต่ผมคิดว่ามัน ผมคิดว่าแม่งเท่กว่าอยู่ดี แล้วกูไปทางไหนแล้วเนี่ย เดี๋ยว โอเคโดดลงมาทางนี้ เดี๋ยว ไปไงต่อวะ ที่หายละอ๋อมาทางนี้ <laughs> ไม่ไปผิดที่ เข่า cutscene ครับเฮ้ย เฮ้ยยิงไปแล้ว อะไร อะไรอ่ะ boss fight แน่ครับท่านผู้ชมไอ้นี่ไม่ใช่เสนาธิการอ่ะ เฮ้ย โอ้ย มึงยิงเล็บ มึงเอานี่ไปกินจรวดคิกเล็งนักใช่ไหมมึง มา ไอ้เชี่ย ไอ้เชี่ย ไอ้เชี่ยมึง มึงสวิงกันมึงโดนไหมโดนอยู่แล้วครับผมจะจออย่างนี้มึงปึ๊บปึ๊บ ล่วง hammer gun ปุ๊บโอ้ต่อหน้ามึง ไอ้เชี่ยแม่งไม่เป็นไรเลยเว้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวมึง เฮ้ยเดี๋ยว boss fight เหรอมึงนายพลเหรอนายพลผมแดง เอาละงานเข้าแล้วท่านผู้ชมไปเยอะกันรอไป อยู่ไง อ๋อไอ้เชี่ยมึงยิงตรงนี้ อ๋อนี่กูยิงกูยิงกูยิงมึงกูยิงมึงกูยิงอะไรบวกสิบวกดิวิววิทอะไรวิววิทอะไรวิววิทอะไรมึงโอ้แม่งเรียกตีนมาท่านผู้ชมตีนมาอย่างนี้ก็ต้องเจออันนี้หน่อยแดนกันครับผมน่าจะหลับหมด เรียบร้อยหลับหมดจริงด้วย ไอ้เชี่ยนี่มึงเอ้ยพวกแม่งก็เยอะจริงๆ เสยซะ มามึงวิววิทเรียกมาอีกแล้วเหรอมึงเรียกมาอีกแล้วมึงเรียกมาอีกแล้วเหรอ หายตัวไปไหนเวนเอ้ยเชี่ย ไปเยอะกันรัวๆครับจังหวะนี้แม่งเอ้ยสวิงกันเลยมากันเยอะยังวะ ตายหมด โอ้ มึงเดินลงมาดิมึงลงมาดิ มึงลงมาดิไอ้เชี่ยนี่ โอ้โหเฮียอยู่ไหนวะนะ มึงลงมาดิเอ้ย กูโหนะ ได้ได้ได้มึงได้ ฆ่ามึงเลยอย่างเงี้ยมามา มามา มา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 บวก เสยอย่างเดียวตอนนี้มาดิมามาเฮียเอ้ยมึงอยู่ไหนกันวะ เฮ้ย เชียนี่มึงอยู่นี่เหรอมึงอยู่นี่เหรอมึงอยู่นี่เหรอเฮ้อ มึงอยู่นี่เหรอเฮ้อเฮ้อ อย่านะกูมีโล่นะอย่านะสัตว์ มา เอาจริงนะไอ้พวกน้องแม่งเยอะ ว้า มาเด้มาเด้ มาเด้มาเด้ยิง ยิงมึงยิงกูได้มึงยิงกูเลย มาไอ้เชี่ยนี่นี่ เสย เรียกลูกน้องมากันเรื่อยๆเลย มึงเอานี่ไปกิน แดนกันหน่อยมาเรียบร้อย โอ้ย อย่ามึงจะตายแล้วใช่ไหมบอสไฟใช่ไหมมึงอะฮะฮะ ฮะ ไอ้เหี้ย อยู่ไหนกันหมดวะ เอาจรวดกันไปกินก่อนมึงชูด จรวดคิก หายไปไหนเนี่ยได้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  มึงจะตายแล้วใช่ไหมเฮ้ย มึงจะตายแล้วใช่ไหม คือมึงจะตายแล้วใช่ไหม ฮะ ฮะเสยเสย ท่านผู้ชมมันตายยากมากผมบอกได้แค่นั้นแหละ อย่ามากูรอมึงเนี่ยตอนนี้กูรอมึงเนี่ย มา ลวงได้ทีนะมึงลวงได้สักทีใช่ไหม เดี๋ยวมันจะมวยมรณานะท่านผู้ชมเลือดเหลือน้อยแล้ว มา มึงลงมามึงลงมาไอสัตว์มึงเสย น่าจะอีกทีสองทีครับก็น่าจะหลับละ โอ้ย มามึงเรียบร้อย โหโคตรเท่อะเป็นไงล่ะพระเอกเรา
今回こそ俺を殺す気なのか。
เห็นว่าเกิดความเข้าใจผิดกันแล้วไม่เข้าใจผิดอะมึงมาตั้งรกร่างที่ทำไมเฮ้ย เริบนี่ฮะน้องผมเปีย
やるのグレイブ。
เกฟอย่าฆ่าเขาเลย
二度も生かしてもらったな。
นี่เธอ
肩借りが増えてしまった。要件は何だ。
情報が欲しいのよ。ここの裏に謎の施設があるみたいだけど、行く方法を教えてほしいの。
待て、今なんて言った。シード工場？
ว่าไงนะ
そうそう、レイブンクランのシード製造工場。
ปืนอย่างยาวเลยอะท่านผู้ชม
君たちが守っているあの洞窟の中にね。
ありえない。不可能だ。スカムランド以外にシード工場が存在できるわけがない。
行ってみたら時間の無駄だと思うけど、この私が調べた事実だからね。設計図もあるのよ。
レイブンクラン、あのクズどもめ。騙しやがって。俺は本当に知らなかったんだ。
แค้นครับแค้น
俺はあんなクズどものために部下を危険にさらすような真似はしない。信じてくれ。俺はこの工場とかその裏にあるイカれた施設なんか知らないんだ。
ไม่รู้ครับว่าใช้เครื่องมือนะครับผม เออ
ゼルを信じる？
โอเคเอามันไปด้วย
早速借りを返してもらうわ。手を貸して。
น่าเรามาร่วมมือกันเถอะ สู้กันมาตั้งนานเฮียแม่งเข้าใจผิดกันเหรอวะ <laughs>
一人で行くのか。
ปกติเขาไม่พูดเหรอ
彼のやり方よ。
เออเขาไม่พูดหรอก <laughs> โอเคได้ A นะผมโอเคครับใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์ subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะผมไว้เจอกัน EP หน้าครับผมก็สำหรับวันนี้สวัสดีครับ